ถึงผมโดนไม่บ่อยด้วยแบบ <laughs> ยังไม่สุดครับยังไม่สุดหรือว่าถ้ากูตายตะเกียกูอาจจะบ้าไปเลยก็ได้นะครับแบบไอ้เชี่ยสองตัวนั้นทีมไปย้อนดูอะไอ้เชี่ยโคตรเซ็งเลยผมชนะได้แล้วผมเหลือแค่ปิดเดดกิฟไอ้เชี่ยแม่งเตรียมกันแบบทำเป็นเจ็บแล้วก็วิ่งไปไลน์ BL มาช่วยโอ้โหเย็ดเป็ดเล่นไปก่อนเลยได้เลยครับฉันจะเล่นให้ดูเองมูคัสนายจะชอบนายต้องชอบคอนเทนต์ใหม่ฉันคอนเทนต์ Rat ตูดคนในดันนะเล่นตามอีควอตครับผมรู้สึกตื่นเต้นด้วยว่ามันจะสนุกแน่เลยดูไว้ซะสหายหัวเลเซอร์ใช่ไหมคุณเอนเทอร์แนะนำเป็นหัวเลเซอร์รองเท้า Rat ตูดนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับคุณเอนเทอร์จะรับผิดชอบความจริงซุปมันต้องพกไปเยอะกว่านี้เปล่าวะเนี่ยอย่าลองหน10แต่โลกมนุษย์มันก็อย่างนี้เลยเว้ยมูคัส เชื่อไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบครับเราก็ต้องอยู่บนโลกแห่งความไม่ perfect เพราะถ้าทุกอย่าง perfect เกินมันก็จะไม่เร้าใจนะครับปรับผักไว้ก่อนได้ครับปรับผักไว้แล้วก็ต้องเล่น phase 2อ่ะ phase 2ถ้าดีเดี๋ยวปรับเป็นเลเซอร์ได้ฉีดผมต้องน็อกให้ได้อย่างน้อย3คนใช้อ่ะ300,000เลยเหรอลดกว่านี้ได้ไหมเพ่เอา290,000โอ้โหนี่การซื้อแบบฉลาดนะครับต้องซื้อแบบนี้เห็นปะกรอบอย่างนี้290,000แล้วผมไปตีแป๊บเดียวก็เท่าอะไรวะเดี๋ยวนะ313ไม่ฉลาดตีกรอบครั้งหนึ่งก็40,000แล้วป่ะ20,000ซื้อแบบนี้ไปเลยละกันนะครับ โอเคผมต้องซื้อรองเท้าเกตถ้าคุณบีซีเลียนเหมือนจะมีอยู่แล้วนะครับรองเท้าเกตไม่มีเชี่ยรองเท้าเกตมันชื่ออะไรวะเนี่ยเฮ้ย รองเท้าเกตหนังชื่ออะไรตาบอดปะเนี่ย Skinner Work Boot ครับผมจะต้องไปถึงฝั่งฝันให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะซ่อนบิวแล้วก็ พูดดูเศร้าๆนะก็คือไปดันให้ได้นั่นแหละครับแต่ผมคิดว่าเดินในโรดอวารอนไม่น่าโดนปะใส่เป็นเผื่อหนีไว้แล้วกันครับแต่ถ้าโดนก็น่าจะแตกรองเท้าสกิปดันรองเท้าอะไรนะอ่ะคิดอะไรไม่ออกเลยไม่เคยเล่นเทน่าเลยครับเทน่าชูสโอ้ยลดกว่านี้ได้ไหมพี่ไม่ค่อยมีตังค์เลยพี่จ๋าคุณเอเธอร์ก็บอกงกเกินงกเกิน อ๋อไม่ตังค์แล้วตังค์หมดแล้วเดี๋ยวนะอันนี้ไป skip นะครับผมขอเตรียมรองเท้าเอ้ยเตรียมยา energy ไปด้วยเลยกันอันนี้คือน่าจะครบแล้วใช่แล้วฉันจะไปฝั่งเข้ามอนส์เหมือนที่อีควอตเล่นเลยครับผมคำถามคืออีควอตแม่งเจอคนเรื่อยๆเมื่อวานก็วิ่งหาอย่างเงี้ยแม่งไม่เจอใครเลยครับกูต้องไปหาที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหพกของเยอะเกินด้วยครับตอนนี้มันเต็มแล้วหมายถึงน้ำหนักมันก็เยอะแล้วเดี๋ยวค่อยปรับบูทแล้วกันผ้าคลุมอะไรนะผ้าคลุมบีซีเลียนนะครับอุ้ยแพงเกินใส่ 4.3 นี่ผมโดนแก๊งเกอร์กระทืบแน่เลยวะแต่มันก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วใส่ไปเลยล่อตีนไปเลยเพราะผมจะไม่ได้ซ่อนอาวุธซ่อนอะไรอยู่แล้วโดนก็โดนผักไม่ได้ผมต้องเอาหัวอื่นไปด้วยผมต้องเอาหัวเพิ่มโล่ไปด้วยแต่ว่าเป็นราคากากๆพอแล้ว Guardian Helmet ครับเอามาใช้ตอนที่ตกมาเปลี่ยนหมัดเล่นแล้วเหรอไอเปลี่ยนคอนเทนต์ครับเปลี่ยนคอนเทนต์ก็ต้องเปลี่ยนหมัดเล่นด้วยหมัดอันนี้ดีสุดแล้วเพราะว่ามัน E ออกไวถ้าเล่นเป็นหมัดอื่นมันช้าครับ Guardian Helmet โอ้ผมพิมพ์อังกฤษได้โง่มากเลย โอเค ผมจะกดท่าหัวแล้วก็ F แล้วเสร็จแล้วก็กด Smoke หนีเวลาโดน Dismount ถ้าคุมบาซิเลียนทำอะไรได้กันโดน perk ครับ มันทำให้ผมสามารถวิ่งจูได้เรื่อยๆ แล้วก็กดยาล่องหนได้ เปลี่ยนต่อไปเอาเปลี่ยนเกม เกมโป๊ฉันยังไม่ได้เล่นต่อเลย <laughs> เกมที่ดีมากแต่ต้องรออารมณ์ <laughs> พูดอะไรวะเนี่ย ต้องรอแบบว่าช่วงเวลานะครับ Let's go คอนเทนต์เนี่ยแหละที่ฉันคิดว่าจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่ผมจะสนุกกับมัน Let's go Let's go ถ้าไม่โดน snipe นะ เชี่ยมาเศร้าตรงตาบอดสีอีกเนี่ย อันนี้กล่องทองหรือเขียววะ ทองปะหรือว่าเขียววะเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ tier 8ไม่ควรเล่น มอนมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ต้องไปดูย้อนหลังหมัดอาวาแล้วจัดเลยครับ เอ้า แล้วก็ลืมดู tier อีกแล้ว เอ้ยตะกี้ tier 8 my gosh เดี๋ยวนะ tier 8เล่นได้ครับ เดี๋ยวผมไป Rat ตูดด้วยไอ้ที่ผมเข้าไปตะกี้ tier 5ครับ เดี๋ยวนะผมต้องหา ผมเข้าไปอัดตูดคนฟาร์มกล่องได้ ซุปแม่งพกมาน้อยด้วย แต่ว่าพกเยอะมันหนักก้นนะครับ โอ้ฟาร์มไปแล้ว เหมือนเพื่อนทิ้งไหม แบบพี่ครับ ผมเคยเห็นพี่เล่นอวารอนแบบว่า7คนเลยนะครับพี่ พี่ทะเลาะกับเพื่อนหรือเปล่าครับ ไอ้เชี่ยกูเดินผิดทางไอ้เปรต ชิบหายแล้วกูแตก แม่งต้องเดินลายนี้ ไม่มีอะไรครับพี่ไปแล้วครับตะกี้น่าจะแกงเกอร์ครับมีบาดอนด้วยพี่ต้องหาแว่นมาใส่แล้ว <laughs> แว่นมันไม่ได้ช่วยเรื่องตาบอดสีหรือเปล่าใส่พวกแว่นออฟตัสอะไรอย่างนั้นสีเพี้ยนกว่าเดิมอีกนะครับมันตัดสีฟ้าออก รูปทิมเบอร์อันนี้คือดันมีดันให้ผมแลดตูดไหมอันนี้ไม่ใช่ดันนี่เป็นเทอริเดลต้าซัน นี่เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวนะซันแล้วขึ้นเหนือโอเคโดนกูแน่ไอ้พวกฟาร์มมาเปล่าฮานี้มาแรดตูดโอ้ยโดนกูแน่ครับช็อตนี้วิ่งไปแบบหมาหิวเลือดเป็นดันโง่ๆอ่ะผมว่ามันน่าจะมีแหละน่าจะมีนะครับแต่ว่าเป็นแก๊งแบบกากๆอุ้ย map tier 8ด้วยเหรอน่าจะเล่นทุกๆแบบ4ทุ่มไม่ก็5ทุ่มครับรอดูว่ามันช้ำมิสแค่ไหนผมไม่ได้จะเล่นโอ้ยเดี๋ยวนะ ผมพกผิดผมเล่นรองเท้าเทน่าครับแล้วผมเอารองเท้าส้นตีนนี้มาทำไมวะเนี่ย mage ผมต้องซื้อไอ้เทน่าแบบเทียบ9ครับช่างมันแล้ว อันเนี้ยมันดัน World Boss หรือเปล่าวะหรือว่าดัน static ผมเข้าจุดตายแล้วคำถามคือมันเข้าดันยังไงวะ อุ้ยเดินเข้าดันแบบง่ายมากเลยครับ <laughs> เดี๋ยวนะถ้างั้นผมเล่นข้างในผมต้อง skip ป่ะ เล่นไงวะเนี่ยผมต้องเดินไปไหนอ่ะอันนี้คืออะไรวะ อันนี้คือน่าจะเข้ารูไปเรื่อยนะครับ
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, The mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
ไม่เห็นมีใครเลยคอร์ส 8.4 ใช่แล้วคือดันมีอยู่แค่นี้เหรออันนี้คือผมขึ้นมาที่เดิมปะมันไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ยตะกี้ผมเพิ่งลงไปรูเนี้ยแล้วผมก็กลับขึ้นมารูนี้เหลือแค่ประตูขวาที่ผมยังไม่ได้ไปหรือมันคือรูเดียวกันมันลองไป static tier 5ไหมอันนี้ tier 8มันเลยไม่ค่อยมีคนหรอมันน่าจะ เฮ้ยอะไรอ่ะเห็นแสงไอ้มงกุฎขึ้นใน map ปะเนี่ยแสงอะไรไม่รู้ขึ้นเห็นปะมันมีแค่2ชั้นอันนี้คือบอสเหลืองเหรออ๋อมันไม่ได้เกี่ยวกับ player เลยครับเอาแล้วบอสมันมีใครตีอยู่ปะเนี่ยผมต้องไปที่บอสปะ ไม่เห็นมีใครเลยปะโถถ้าผมลงรูขวามันก็คือจะเป็นรูเดิมที่ผมลงไปเพราะว่ามันมีแค่2ชั้นถ้าเกิดว่าดันนี้ไม่มีอะไรละกูมาทำไมครับเนี่ย <laughs> มันมีถุงครับแต่ผมไม่เห็นคนนะเหมือนผมแบบขโมยกางเกงในแล้วก็มาลักลอบพยายามหาที่หนีอยู่เหมือนเป็นโจรกำลังปล้นบ้านใครก็ไม่รู้ถ้าผมอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็โผล่เข้ามาแบบ10ตัวผมทำไงวะอยู่ตรงประตูคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอ้ยมีกล่องด้วยกล่องนี้ที่ผมเพิ่งเจอปะผมเข้าไปขโมยกล่องแล้วกัน โอ้ยเชี่ยแม่งมี โอ้กูกดเชื่อไปแล้วเอาไงดีวะเฮ้ย ต้องทำไงอะ ผมต้องทำไงอะ มึงโดนกู อะไรอ่ะผมยังไม่ได้ขยับเลยอะไรอ่ะต้องเล่นยังไงเนี่ยฮัลโหลไม่ผมเข้าช็อตถูกแล้วไม่ใช่เหรอไม่เฮียอะไรเนี่ยกูตายไวมากผมเข้าไปตอนเขา engage พอดีเหรอไอ้เชี่ยเอ้ยมันเยอะเกินอ่ะทำไมผมไปดูอีควอตเล่นมันไม่ได้เจอเยอะนะเว้ยตะกี้เยอะมากเลยครับเยอะแบบไอ้เหี้ยผมเข้าแล้วผมออกได้เหรอวะผมว่าผมเข้าไปตอนเขา engage พอดีอ่ะหายเลยเปรียดไอ้เชี่ยเอ้ยกูยังไม่ได้เล่นเลยโอ้โหบิว 5M กูไปแล้วเนี่ยคุณดูมันตู้มดิเดี๋ยวนะผมว่า timing แม่งไม่ดีเว้ยตะกี้เหมือนเขาลง engage พอดีอะครับเชี่ยทำไมผมไป E ตรงนั้นวะนะผมไม่รู้ว่าต้อง E ตรงไหนอะแบบว่าเชี่ยผมโดน <laughs> ผมโดน engage นะครับแล้วดูเดี๋ยวแม่งกี่ตีนไม่รู้อะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เว้ยผม E ใส่ที่เขา engage อะแม่งบาดอนแบบบาดอนแม่งอยู่ตรงเนี้ยเห็นปะเนี่ยแล้วผมก็ไป E ใส่เชี่ยไม่ได้เล่นเลยผมคงต้องเปลี่ยนเกมเหมือนที่มูคัสบอกเลยครับ <laughs> ความจริงลงดัน static อะมันใส่บิวสูงกันด้วยมั้งนะผมเล่นเกียร์นี้มันไม่น่าไหวหรือเปล่าครับไม่เขาใส่เทียบ7เองเชื่อผมกากเกินอะผม E เอ้ย E ใส่ engage เฮียเครียดว่ะ
ตื่นเต้นนะครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ